ดวงรายปักษ์ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิก คนที่เกิดในวันพุธ วันศุกร์ และคนที่เลือดกรุ๊ป AB จะเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนฟังคำทำนาย อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจ ให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้นะ เดี๋ยวฟังคำทำนายไปเลยนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอนะทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยค่ะ สับสดๆกันนะอะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ชาวธาตุน้ำนะครึ่งเดือนหลังพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก จะเป็นอย่างไรกันบ้าง โอ้โห ชาวธาตุน้ำนะ ต้องบอกเลย number one นะ อันดับหนึ่งไทยแลนด์ อันดับแปดของโลก เป็นชาวธาตุที่จะมีโอกาสมีโชคลาภเป็นอันดับหนึ่งเออใบแรกมาก็เป็นโชคเป็นลาภเป็นข่าวดี เป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเลยในครึ่งเดือนหลัง แสดงว่ามีโอกาสมีเรื่องของโชคลาภลาภลอยนะข่าวดี สิ่งดีๆ โอกาสดีๆนะเรื่องที่เป็น happy นะจะเกิดขึ้นกับคุณในครึ่งเดือนหลังสองเอ่อพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก แน่ๆเลยนะดูเหมือนจะมีข่าวดีสิ่งดีๆโอกาสดีๆอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตคุณแน่ๆโชคลาภลาภลอยนะลาภจากการเสี่ยงโชคมีโอกาสทั้งสิ้นเลยนะอะอะไรอีกที่ไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณนะเออดูเหมือนกับว่าจะมี choice มีทางเลือกในชีวิตนะชีวิตของคุณจะมี choice มีทางเลือกมีอะไรให้คุณได้ตัดสินใจนะชีวิตจะเออเขาเรียกว่าจะได้เป็นผู้เลือกนะจะเป็นคนที่มีสิทธิ์เลือกไม่ใช่ผู้ถูกเลือกนะเพราะฉะนั้นแล้วในครึ่งเดือนหลังนะในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นะชาวธาตุน้ำเตรียมตัวเลยคุณจะอยู่เหนือ ศัตรูเหนืออุปสรรคเหนือปัญหาทั้งปวงคุณจะมีสิทธิ์เลือกคุณจะมีสิทธิ์ในการใช้ชีวิตคุณจะมี choice มีทางเลือกให้กับชีวิตค่ะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีๆเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อนทำให้คุณต้องเลือกด้วยนะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยยังมีเวลาเหลืออยู่เนาะ โอ้โห แน่นอนเลยว่ามีข่าวดีแน่นอนนะชาวธาตุน้ำนะเตรียมตัวเลยครึ่งเดือนหลัง สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนพฤษภานะมีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีสิ่งใหม่ๆมีสิ่งดีๆมีอะไรดีๆอะไรใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณและทำให้ชีวิตคุณเจริญก้าวหน้าเติบโตนะมีโอกาสหมดทั้งงานเงินความรักการเรียนนะงานก็อาจจะได้งานใหม่หรือได้โปรเจกต์ใหม่หรือได้ตำแหน่งใหม่หรือได้เคลื่อนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีสิทธิ์เลือกมี choice มีทางเลือกธุรกิจก็อาจจะมีอะไรใหม่ๆมาให้ทำก็ได้นะและทำให้ส่งผลให้มีการเงินดีๆด้วยนะหรือว่าอาจจะคิดจะลงมือเอ่อลงลงทุนทำธุรกิจก็มีโอกาสได้ริเริ่มนะคะการเงินเช่นเดียวกันการเงินจะเข้ามาแบบรวมๆมีโชคมีลาภจากการลงมือทำของคุณนะคะการเรียนมีโอกาสประสบความสำเร็จส่วนเรื่องความรักมีสิทธิ์เลือกนะ